สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Prakong Channel มาอยู่ที่บ้านแก่งหลวงตำบลกกแร่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ เย็นวันนี้เราจะปลูกต้นไม้บริเวณนี้นะทางทิศตะวันออกของสระ สี่ต้นในกันต้นแรกเราจะปลูกต้นละมุด ซึ่งเราได้มาจากสวนเกษตรสมใจนึก จังหวัดนนทบุรีนะครับจะนำมาปลูกในวันนี้โดยขั้นตอนการปลูกนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะเหมือนกันหรือเปล่านั้นก็ ให้คุณผู้ชมดูกันแล้วกันเราจะใส่ ฟางข้าวไป รองก้นหลุมไปนะฮะ รองก้นหลุมนะหลุมเราขุดไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะตามด้วย อันนี้ใบ ก็จะเป็นใบไม้ที่เราเก็บมานะ ใบ จามจุรีหรือว่าใบช้ำฉานะ ฮะที่จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับ ต้นไม้ นะครับใส่ไป หลุมแรกนะ แล้วก็จะตามด้วย ปุ๋ยคอกอันนี้ก็คือ มูลสัตว์นะครับ มูลกระบือหรือมูลควายนะครับ เพื่อที่จะเป็นธาตุอาหาร ที่เป็นประโยชน์ให้กับ ต้นละมุดเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เรารองไปนะใช้ดินเล็กน้อยนะ แล้วเราก็ เตรียม ต้นนี้ฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ ต้นละมุดนะฮะนะครับ พันธุ์ที่ดี จากสวนเกษตรสมใจนึกนะครับจังหวัดนนทบุรี นะฮะ ครับ แล้วเราก็จะเอานี้ใส่เพิ่มไปนิดนึง เพราะว่าดินที่เราขุดมาเนี่ยครับคุณผู้ชม จะเป็นดินเหนียวแข็ง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องปรับ สภาพดิน โดยใช้ เนี่ยใบไม้เข้าช่วยนะฮะ นี่ครับ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับมีข้อคิดเห็นประการใด ตรงกับที่คุณผู้ชมเคยปลูกหรือ เคยทราบข้อมูลมานะบอกเราบ้างก็ได้นะฮะ เขียนมาในคอมเมนต์นะครับเราจะได้ปรับปรุงวิธีการ แต่ว่าสิ่งที่เราปลูกมาทั้งหมดในบริเวณนี้เราก็ใช้ประมาณนี้นะ อาจจะมีประเภท ดินที่เกิดจากการเผาไหม้ บริเวณเตาถ่านนะเราก็จะเอามาประกอบด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นดินที่เป็นประโยชน์ ต่อพืชนะครับ ใส่ไปแล้วนะฮะ เราก็ดิน ใส่ที่ หลุมบ้างปากหลุมเป็นดิน เหนียว เนื่องจากดินเราเพิ่งจะ ขุดรอกนะทำเป็นร่องขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมจะเพราะนั้น ดินยังเหนียว ก็คงจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะเอามาปิด ไป ต่อมาเราก็จะคลุมด้วย ฟางครับฟางข้าว ซึ่ง เรียกว่าการ ห่มดิน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ ต้นไม้นะครับเมื่อเวลาเรารดน้ำเนี่ย ก็จะ เก็บน้ำอุ้มน้ำไว้นานๆ นะครับอ้าวน้ำมาพอดีนะ อ้าวน้ำ นะครับ นะครับ ในเวลาเรารดน้ำนะคุณผู้ชมก็คือจะทำให้มีการ เก็บน้ำไว้ได้นานๆยิ่งสภาวะช่วงนี้นะครับอากาศร้อนเดือนเมษายนนะ26 เมษายนเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ นั้น ถ้าน้ำไม่เพียงพอ อาจจะ เสียหรือตายไปได้นะ แต่ดูแล้วเป็นไงฮะคุณผู้ชมเขียวเลยทีเดียวนะครับ นี่คือการปลูก ต้นละมุดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Prakong Channel นะครับมีคลิปดีเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อมีอะไรที่อยากจะบอกเราก็ คอมเมนต์มากันได้นะครับพบกันในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ